ที่นี่คือสวน keukenhof ในประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เป็นสวนดอกไม้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ใน1ปีสวนจะเปิดอยู่ประมาณเดือนกว่าๆค่ะ ถึงไม่ถึง2เดือน ช่วงเวลาที่เปิดที่แน่นอนก็ติดตามบนเว็บไซต์ของสวนนะคะ
C'est encore pire que la gamine qui prend 15 fois, mais вообще.
โดนฝนโดน ทิวลิปเลมอน มันโดนฝน มันโรยหมดละ
等一下，我要戴眼镜，要不然老10岁。哦，我看不清楚。
Говорю, вам видно?
ค่ะ มันก็ยัง
บาน
นะ นะ พี่ตรงนี้หน่อยหนึ่งไหมแล้วก็ย้อนกลับไป ค่ะ
ก็ได้แล้วก็เลาะ เลาะตรงน้ำ
โอ้โห นี่ดอกมันโรยไปหมดแล้วนั่นน่ะ ใกล้แล้วล่ะพี่คุณนะคุณนะ แบบเดียวกันนะ อื้อหือ
จะทอดบ้านสะอาดเลยนั่นแหละ
โอ้โห
और आगे हो जाना, इतनी दूर से काट दी वो।
นี่ก็เป็นทิวลิปชนิดหนึ่ง
भाई इतना डर डर के देखना कितना गैप रखा हुआ है इसने अपने और जूही के बीच में कि भाई इसका भरोसा नहीं, जूही ऐसे ही मार दे कहीं। मतलब इतना डर डाल रखा है इस लड़की ने।
ทิวลิปชนิด
भाई खौफ होना चाहिए।
बिल्कुल यही रह गया जीवन में।
Снимай плащ. Что ты намотала на
अच्छी है।
الآخر ماشي المرة.
نتاع
मैं तो उसकी क्या था भाई।
तेरी हाइट लंबी है।